สี่ หลักความมั่งคั่งทางการเงิน ฟ้าสรุปให้จากหนังสือ Money Summary ค่ะ หนึ่ง หาเงินได้ก็คือการที่เราเอาแรงและก็ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยไปทำงานเพื่อให้ได้เงินมา ก็เหมือนเรามีตุ่มตุ่มหนึ่งการที่เราได้เงินมาก็เหมือนกับการที่เราเติมน้ำเข้าไปในตุ่ม แล้วถ้าเราอยากได้น้ำมากขึ้น ก็ให้เราหมั่นเติมความรู้เพื่อที่เราจะได้พัฒนาสามารถหาเงินได้มากขึ้น แล้วก็จะมีน้ำมากขึ้นค่ะสอง ใช้เงินเหลือค่ะ ในที่นี้ก็คือการควบคุมค่าใช้จ่าย เพื่อให้เราเนี่ยมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย เหมือนกับการที่เราควบคุมการรั่วไหลของน้ำในตุ่มค่ะ ให้เราสามารถเติมน้ำเข้าไปมากกว่าจำนวนที่น้ำอ่ะรั่วไหลออกไปค่ะ สาม เผื่อออม เมื่อเรามีเงินเหลือแล้วเราก็สามารถที่จะวางแผนในการออมเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ก็เปรียบเสมือนว่าเรามีน้ำในตุ่มที่เหลือจากการใช้ในชีวิตประจำวันแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ เพื่อทำให้ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเติบโตตามวัตถุประสงค์ต่างๆค่ะ สี่ ต่อยอดลงทุน ก็คือเราสร้างทรัพย์สินเพื่อให้ทรัพย์สินสร้างมูลค่าเพิ่ม หรือว่าสร้างกระแสเงินสด สร้างเงินกลับมาให้เราค่ะ ในหนังสือเขายกตัวอย่างว่าเอาน้ำเนี่ยไปรดต้นทุเรียนแล้วได้ผลทุเรียนมาเอาไปขายนะคะ หลังจากขายแล้วเนี่ยก็เอากำไรเนี่ยมาซื้อที่ดินเพิ่มเพื่อปลูกต้นทุเรียนเพิ่ม หลังจากนั้นก็จะทำให้เราได้กำไรเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะ นี่ก็คือ สี่ หลักความมั่งคั่งทางการเงินค่ะ ขอบคุณเนื้อหาดีๆจากหนังสือ Money Summary ค่ะ